ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีมีนสำหรับชาวราศีมีนคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีกันย์ชาวราศีธนู ชาวราศีมิถุน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับ ทุกราศีเลย เช่น คุณคนราศีเมษคุณคนราศีพิจิก ถ้าคุณมีดวงดาวนะครับ เช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ อยู่ในราศี มีน คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 7 เดือน 7 กรกฎาคมนะครับ 2564 คือวันตรงกลางนะครับ สมการ ก็คือนะครับ จุดเจ้าตาโหนดศูนย์รังสีกับดาวศุกร์ เท่ากับจุดเจ้าตาโหนด ความหมายจะแปลว่า การติดต่ออันสดชื่น การติดต่อทางความรัก คราวนี้ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 14 องศานะครับ ราศีมีนนะครับ 13 ลิปดาเหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของงานเงินความสัมพันธ์ ความรัก ธุรกิจโชคดีๆนะครับ จุดที่มาศูนย์รังสีก็คือดาว2ตัวก็คือดาวศุกร์กับจุดเจ้าตาโหนดเนี่ย center ตรงกลางเราเรียกว่าศูนย์รังสี ทีนี้จุดที่มาศูนย์รังสีตรงกลางเนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีกันย์ก็คือดาวพุธ ดาวพุธก็จะหมายถึงเรื่องของเอกสารสัญญา การเจรจาการเดินทาง การติดต่อชายหนุ่ม อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ย ตัวคุณเนี่ยจะมีเรื่องของ การเดินทางเรื่องของการติดต่อ เช่น บางคนสมมติว่า คุณทำงานของคุณเองทำธุรกิจของคุณเนี่ย คุณอาจจะมีลูกค้ามาติดต่อคุณ หรือคุณอาจจะมีเรื่องของ การ รอคอยเอกสารบางอย่าง และก็คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่าง ที่เป็นเรื่องของเงินเรื่องผลประโยชน์ หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรช่วงนั้นคุณอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะมีเรื่องของ การที่ว่าคุณอาจจะต้องไปทำงานหรือความรับผิดชอบบางอย่าง ที่ติดต่อเข้ามา ในตัวคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ดีด้วย ทีนี้ ผมจะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ดาวศุกร์นี่ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก ความสุขใจเรื่องของเงิน ทีนี้ดาวศุกร์เนี่ย เขาอยู่พิกัดที่ 11 องศาราศีเมษ 6 ลิบดา เขาได้รับอิทธิพลของราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์ก็คือตัวคุณ อันนี้ก็จะหมายถึงจุดนี้ก็จะบอกว่า ตัวเราเนี่ย จะมีเรื่องของ เงินเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของข่าวดีเข้ามาหาคุณ แล้วก็ดาวศุกร์อยู่ใกล้กับจุดเมษก็คือเป็นการเกิดขึ้นใหม่ เช่นอาจจะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาหาคุณ หรือคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสุขใจบางอย่างที่ เช่นคุณอาจจะทำงานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จ องค์กรอาจจะแบบว่า ให้คุณไปทำงาน ทำหน้าที่บางอย่าง และ คุณสามารถที่จะแบบเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างได้ดี เพราะจุดเมษเนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นได้ และก็ ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่4ซึ่งเรือนตาที่4ก็คือราศีกรกฎก็คือหมายถึงว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ แล้วก็ หรือว่าไม่งั้นคุณก็อาจจะแบบต้องไปทำงานเกี่ยวกับคนหมู่มาก มวลชน คนที่คุณต้องมีการติดต่อ หรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบภาระบางอย่าง ที่เป็นสิ่งที่คุณเนี่ย เหมือนแบบจะต้องรับผิดชอบ เพราะว่า เรือนตาที่4ก็คือความเป็นบ้าน ความเป็นแม่ การเรียนรู้บางอย่าง คุณอาจจะมีการ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในการที่คุณต้องรับผิดชอบ แล้วก็สิ่งที่คุณไปรับผิดชอบเนี่ย มันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะแบบได้เงินได้ผลประโยชน์ดีๆ ที่ตามมา แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณแบบก็ เหมือนแบบไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งนี้มันสามารถทำได้ว่า อันนี้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี่ก็จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพราะว่า ช่องผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading general reading ก็คือการอ่านดวงโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจง อันนี้ผมเจาะจง 100% ว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่ แต่คุณก็ไม่ต้องมาเชื่อผม คุณก็เอากระดาษจดที่ปฏิทิน คุณเฝ้ารอจดจ่อ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน เพียงแต่ว่าคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ เพราะคนที่ฟังคลิปผม100คนก็จะ100อาชีพ นะ เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแน่ แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องรายเดือนทั้ง2ช่องนะครับ ช่อง Uranian รายเดือนเดือน100บาท ช่อง Uranian Line รายเดือน80บาทใช่ไหม ก็คือเงินที่ผมได้ 70% ก็คือ120บาทเนี่ย เงินนั้นเนี่ยก็จะเป็น ค่าใช้จ่ายที่จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ก็คือ ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องทั้ง2ช่องเนี้ย คุณก็ add ไลน์มาผมก็จะหาจุดเจ้าตา ด่วนให้คุณมูลค่า444บาท คุณจะได้รู้ว่าคุณสามารถดูราศีไหน ได้มากสุด5ราศีจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต แล้วก็ได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่นล่วงหน้า30วันนะ แล้วก็ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปที่คุณดูอาจจะมีโฆษณาอาจจะมีจอมืด ก็โปรดเห็นใจผมด้วยว่าผม อาจจะไม่มีทางเลือกเพราะว่า คือถ้า ลงคลิปแบบเหมือนสมาชิกดูสมาชิกช่องเขาก็ไม่ได้เป็นสมาชิก คือเขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิกผม ถูกไหมเฮ้ยทำไมบางคนต้องถามทำไมต้องเปิดรับสมาชิก ก็คือว่า ถ้าผมศึกษามา ยอดวิว YouTube เนี่ย 10,000 วิวก็จะได้1เหรียญดอลลาร์ก็30บาท ทีนี้คลิปผมอธิบายละเอียดแบบนี้ คนที่ดูคลิป ช่องผมก็จะเป็นพวกแบบจอมหงวนไง คนที่ต้องการข้อมูลที่ชัดเจนใช่ไหม คลิปหนึ่งก็จะมีคนดู100วิวอย่างเงี้ย200วิวก็จะได้ประมาณ25สตางค์1บาท อย่างเงี้ยก็ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5บาทมาต้มกิน อันนี้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องรายเดือน แล้วทำไมสมาชิกช่องรายเดือนถึงได้สิทธิประโยชน์มากมาย อันนี้ก็ผมก็เลยต้องมาอธิบาย ก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยนะก็ต้องขออภัยนะที่นี้ คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาเล่า ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ อาจจะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาหาคุณหรือคุณอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสุขใจบางอย่างที่ เช่นคุณอาจจะทำงานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จ องค์กรอาจจะแบบว่า ให้คุณไปทำงาน ทำหน้าที่บางอย่างและ คุณสามารถที่จะแบบเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างได้ดี เพราะจุดเมษเนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นได้ และก็ ดาวศุกร์เนี่ยเขาอยู่ในเรือนตาที่สี่ ซึ่งเรือนตาที่สี่ก็คือราศีกรกฎก็คือหมายถึงว่า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ แล้วก็ หรือว่าไม่งั้นคุณก็อาจจะแบบต้องไปทำงานเกี่ยวกับคนหมู่มากมวลชน คนที่คุณต้องมีการติดต่อ หรือคุณอาจจะต้องรับผิดชอบภาระบางอย่าง ที่เป็นสิ่งที่คุณเนี่ย เหมือนแบบจะต้องรับผิดชอบเพราะว่า เรือนตาที่สี่ก็คือความเป็นบ้าน ความเป็นแม่การเรียนรู้บางอย่าง คุณอาจจะมีการ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างในการที่คุณต้องรับผิดชอบ แล้วก็สิ่งที่คุณไปรับผิดชอบเนี่ยมันก็จะทำให้คุณสามารถที่จะแบบได้เงินได้ผลประโยชน์ดีๆ ที่ตามมาแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณแบบก็ เหมือนแบบไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งนี้มันสามารถทำได้ว่า ในเรือนตาที่4เนี่ยมีดาวเนปจูนอยู่ ซึ่งดาวเนปจูนเนี่ยก็อยู่ที่ 23 องศาราศีมีน9ลิบดา ก็อยู่ค่าองศาของราศีแคปริคอนก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์การที่ปรัชญาของแพะภูเขาเนี่ยก็ ไม่มีสัตว์ไหนปีนหน้าผาปีนเหวได้ก็จะหมายถึงว่าช่วงนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะแบบทำงานในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้แล้วคุณก็อาจจะแบบทำได้ดีได้โดดเด่น ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะมีลูกค้าที่ หายหน้าหายตากันไปนานแล้วก็ช่วงนั้นก็อาจจะมีการมาติดต่อกับคุณ ทำให้คุณสามารถที่จะแบบ มีการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด หรือคุณอาจจะแบบ ทำงานบางชิ้นไปแล้วอาจจะคิดว่า มันอาจจะไม่ได้ถูกใจแต่จริงๆแล้วแบบ งานชิ้นนั้นเนี่ยอาจจะแบบถูกใจกับลูกค้าหรือว่าถูกใจกับคนที่คุณร่วมงาน คนที่ตัวเราเนี่ยมีความรู้สึกต้องติดต่อ แล้วก็ เป็นสิ่งที่ เหมือน เราคิดว่าเราจะไม่ได้สิ่งนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ สามารถที่จะตีความได้อย่างหนึ่งก็คือว่า คุณอาจจะ ทำงานเก่าที่คุณรู้สึกว่ามันทำไม่ได้ หรือว่ามันทำมันเนิ่นนานมาก พอถึงช่วงนั้นก็มีโอกาสที่ งานชิ้นนั้นเนี่ยสามารถที่จะประสบ กับความสำเร็จบางอย่าง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขใจของคุณหรือจุดเริ่มต้นของการที่คุณอาจจะทำได้เงิน ได้ผลประโยชน์ คือมันจะเป็นในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด เพราะว่าดาวเนปจูนเนี่ยความหมายมันจะแปลว่าการหลอกลวงสภาวะที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือ หมอกควันแก๊สน้ำมันไอเดียความคิดจินตนาการ ฉะนั้นเนี่ย คุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณ เพราะว่าดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายในชีวิตเราดาวกำเนิดวงในสีฟ้าเนี่ยมันมาได้ไง มันก็มาจากดาววงนอกตอนที่แม่เราคลอดเราออกมามันก็จะกลายมาเป็นดาวกำเนิดของคุณวงในสีฟ้า บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะรวยคุณก็ดูดาวกำเนิดคุณ ไม่จำเป็นต้องดูดาวพฤหัสดูดาวดวงอื่นประกอบได้ด้วยกับโครงสร้าง ที่ในด้านบวก แล้วก็สมการ a บวก b ลบ c ในดาวกำเนิดของคุณ ก็สามารถที่จะตอบว่า เฮ้ยคุณทำอาชีพไหนแล้วจะประสบความสำเร็จแบบนี้บางคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีความรักที่ดี เพราะว่าเจอแต่คนหลอกลวงเงินฉันก็มีเยอะแยะอยู่แล้วความสำเร็จเรื่องงานฉันก็หน้าตาดีทำไมเจอคนหลอกลวง คุณก็ต้องมาดูดาวกำเนิดคุณไม่จำเป็นต้องดูดาวศุกร์ดาวดวงเดียวดูดาวดวงอื่นประกอบได้ หรือสมการ a บวก b ลบ c ของคุณมาเจออะไรสมการที่มันแย่ๆเช่น สมการที่แย่ๆเช่นแบบ อาทิตย์คิวปิโดฮาเดสอย่างเงี้ย ก็สมการที่การแต่งงานด้วยความประอืดประอมน่าสมเพชกับหมู่คณะชั้นต่ำอย่างเงี้ย คือบางคนแบบมีอยู่ในดาวกำเนิดเนี่ยคุณก็จะอาจจะเจอแบบประเภทที่แบบว่า ทุงขุมชน จริงๆฉันไม่ได้รักหรอกแต่แต่งงานไปก็เพราะว่าไม่มีจะกิน หรือโดนผู้ใหญ่พ่อแม่บังคับ หรือแต่งงานไปแล้วเขาไม่รักเราทิ้งเราไป คือมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้ หรือแต่งงานไป อีกคน เราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราแต่งงานผู้ชายผู้ชายอาจจะไปชอบผู้ชายอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมฉันต้องมาเจอแบบนี้ยกตัวอย่างนะ คือมันก็จะมีคุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณมันจะมีสมการพวกนี้อยู่ มันก็จะเหมือนเราแบบตรวจเอาเลือดไปตรวจอ่ะคุณเป็น เบาหวานไหมไขมันในเลือดเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเข้าห้องแลบอะ ดาวกำเนิดมันก็จะเป็นคำตอบสุดท้าย ฉะนั้นเนี่ยสมการวันนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นสมการที่ คุณอาจจะเหนื่อยนะแต่คุณต้องมาดูดาวกำเนิดคุณถ้าดาวที่มันอยู่ในดาวกำเนิดที่มันอยู่ในราศีธนูของคุณเนี่ย ถ้ามันมีดาวอังคารดาวเสาร์เนปจูนยูเรนัส คุณอาจจะพบกับความเหนื่อยยาก แต่ถ้า มีดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวพลูโต ดาวพุธยกตัวอย่างนะคุณอาจจะพบกับ ทุ่งลาเวนเดอร์ โรยด้วยกลีบกุหลาบ พรมแดงปูแบบนี้ เป็นสิ่งที่ทำให้คุณอาจจะแบบ วิ้งวิ้งแบบวินวินได้อะไรมาแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ย เพราะดาวกำเนิดมันจะเป็นคำตอบสุดท้ายนี่ผมก็เลย บอกคร่าวๆให้คุณแบบไปต่อยอดดูดวงคุณเองได้ นะ หรือ คุณสามารถที่จะแบบ อาจจะได้การติดต่อทางโลกออนไลน์ ในสิ่งที่คุณแบบไม่ได้คาดคิดว่า จะมีคนมาติดต่อคุณก็ได้เพราะว่า เนปจูนเนี่ยมันแปลว่าอากาศอากาศก็ สามารถที่จะแบบโยงไปถึงอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ก็ได้ อะไรที่เกี่ยวอินเทอร์เน็ตที่มาทางอากาศแบบนี้ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อเกี่ยวต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณได้เงินได้ผลประโยชน์เพราะว่า ดาวศุกร์ก็คือเรื่องของความสุขใจ คราวนี้เนี่ย จะมาลงรายละเอียดตรงนี้จุดเจ้าตาโหนดโหนดนี่ก็คือความสัมพันธ์ที่เราสนิทกับคุณที่เราคุ้นเคย เช่นเหมือน buddy ไม่กินเพื่อนตาย อาจารย์ลูกศิษย์ลูกค้าคนที่เราเจอหน้าบ่อยๆ คราวนี้ จุดเจ้าตาโหนดเนี่ยเขา ได้อยู่อิทธิพล 17 องศา ราศีกุม 21 ลิบดา อันนี้เขาได้รับอิทธิพลของราศีตุลก็คือเรื่องดาวศุกร์ ก็คือเรื่องของการให้เรื่องเงินผลประโยชน์ดีๆ ที่ตามมาแล้วก็ จุดเจ้าตาโหนอยู่เรือนตาที่3ซึ่งเรือนตาที่3ก็จะหมายถึง เรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อก็คือดาวพุธ ก็คือคุณมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ลูกค้า หรือ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่เกิดขึ้นไอ้ความว่าความสำเร็จมาจากดาวพฤหัสที่โคจรอยู่ณวันนั้น ในการโคจรจริงอยู่ที่1องศาราศีมีน44ลิบดาอันนี้ก็จะหมายถึง การขยายตัวเรื่องความสำเร็จที่เกิดขึ้นใหม่ในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิดหรือการขยายตัว เรื่องเกี่ยวต่างประเทศ การที่มีการติดต่อใน สิ่งที่เราไม่ได้คาดคิด แล้วก็สามารถที่จะมีเรื่องของการขยายตัวได้ คล้ายๆกับว่า จะเป็นในลักษณะที่